กราบสวัสดีพี่วันนิพาชมเชยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ลื่นลมด้วยเด้อสวัสดีครับพี่ลื่นลมปิวนะรัฐบาลนิดหน่อยน้องอัปเดตให้ก่อนสำหรับรัฐบาลงวดเนี่ยต้องมาเกาะติดกันหน่อยพี่ๆทุกคนมันผิดคาดนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูนะฮะสายด่วนเลยอันนี้สายด่วนเลยเพิ่งมาใหม่ๆเลยเมื่อเช้านี้เลยนะฮะเพิ่งอัปเดตเมื่อเช้านี้เลยพี่ๆทุกคนเดี๋ยวมารอติดตามสักครู่หนึ่งนะฮะ1 กุมภาพันธ์นี้นะรัฐบาลเดี๋ยวเราอัปเดตกันสักหน่อยหวังว่าจะแตกงวดที่3สำหรับงวดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นรีบเข้ามาเสร็จฝากด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อพี่ๆทุกท่านนะเย็นอยู่ไหมครับเย็นมากพี่ชายตอนนี้ยังเย็นเหมือนเดิมเลยพี่ชายฮะทำให้พี่ชายดูแลดีมากๆขอบพระคุณมากๆเด้อคิดถึงมากพี่ตีน้ำฮะแวะมาหาหลานด้วยเด้อพี่ชายนะฮะฝากด้วยใครยังไม่กดไลค์กดแชร์น้องฝากด้วยเดี๋ยวไปดูสายด่วนรัฐบาลไทยพร้อมกันนะ ไม่รอแล้วผมเปิดให้ดูเลยดีกว่าร้อนใจพี่ๆทุกคนฮะเพราะว่ารัฐบาลไทยงวดเนี่ยเพิ่งโผล่มาเมื่อเช้านี้เลยนะพี่ๆดูแล้วก็แคปจอไว้นะฮะดูแล้วแคปจอไว้ผมบอกเลยนะฮะ เนี่ยชุดนี้เลยพี่ๆทุกคนสายด่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามีตัวไหนกันบ้างนะฮะ พี่โกวิทบอกว่ายากพี่โกวิทถ้าเกิดว่า ติดขัดปัญหาตรงไหนพี่ชายทัก ข้อความเพจมาเดี๋ยวผมจะตั้งกระทู้ให้ทุกคนรายงานปัญหามีอะไรสามารถเสนอมาได้เดี๋ยวผมจะลิงก์ให้กับคนที่เขาพัฒนาเว็บให้เขาทำปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอยู่กับผมเดี๋ยวผมดูแลเองนะพี่ๆทุกคนเนี่ยรัฐบาลไทยนะสายด่วนเลยเพิ่งมาใหม่ๆเลยพี่ๆทุกคนเนี่ยเลขตัวเนี่ยผมกลัวมากเลยเนี่ยที่ผมกลัวคือกลัวตัวนี้เด้อพี่ๆทุกคนแคปจอแล้วก็ลองไปดูนะ62กับ26เนี่ยที่ผมกลัวตัวเนี่ยอันนี้คือเลขปิดลับของเว็บเว็บหนึ่งแล้วเว็บเนี่ยผมบอกเลยว่าปิดลับได้แม่นมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเว็บเนี่ยพี่ๆทุกคนนะปิดลับโคตรแม่นผมบอกเลยนะเลขผมสังเกตดูเว็บเนี่ยเลขตัวไหนปิดลับชอบออกไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันชอบออกตลอดเลยผมบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงสังเกตตัวนี้ด้วยผมคืออย่างที่ผมบอกพี่ๆทุกคนเวลาผมวิเคราะห์เลขผมเช็คลอตเตอรี่ด้วยผมเช็คว่าคนทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยเขาหาเลขอะไรกันบ้างเขาหาซื้อเลขอะไรมาแรงนะฮะผมไปเช็คลอตเตอรี่ผมก็บอกว่า64เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าตอบกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า64คนหาเยอะสุดรองลงมาก็เลขอายุของหม่อมก้อยกับเลขวันเกิดก็คือ36กับ26แล้วเนี่ยเช้ามาพี่ๆทุกคนนะฮะเช้ามาเว็บที่น้องสังเกตดูทุกงวดเนี่ยเว็บที่ว่า ปิดลับเลขแม่นๆเนี่ย มาเลยตัวแรกมาเลยปิดรับมาตัวแรกเลยคือ2662ฮะสวัสดีเฮียฮอด้วยน้องชายผมสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อเนี่ยคือตัวนี้เลยคือ26กับ62คือเลขวันเกิดหม่อมก้อยนะฮะไม่แน่นะพี่ๆทุกคนผมบอกไว้ก่อนงวดนี้อาจจะมี Happy Birthday นะฮะผมบอกเลยงวดนี้อาจจะมี Happy Birthday ส่วนเลข12เลขอะไรฮะเลขวันตรุษจีนพี่ๆทุกคนฮะ เดือนกุมภานี้วันตรุษจีนนะฮะวันตรุษจีนแล้วก็16นี่เลขวันครูคนยังเขายังกลัวอยู่เจ้ามือยังกลัวอยู่นะเลข16วันครูเนี่ยคนยังกลัวอยู่นะแต่ผมน่าว่าน่ากลัวที่สุดคือ2662เลขวันเกิดของหม่อมก้อยเรานะฮะ ผมบอกเลยน่ากลัวสุดแล้วก็มีปิดลับมาอีกตัวหนึ่งคือเลขพ.ศ. 2112นะฮะพ.ศ. 2021นะครับผม2021เนี่ย21นะฮะแล้วก็นี่แหละมี16กับ61ก็คือเลขวันครูนะฮะแล้วก็12กับ21คือเลขวันตรุษจีนนะครับผมเนี่ยลองดูแต่ตัวเนี้ยมาตัวแรกเลยพี่ๆทุกคนตัวเนี้ยมาแรงมาก62กับ26เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆฮะที่ผมบอกพี่ๆทุกคนไว้ว่าอัดเม็ดเดียวเนี่ย64ผมชอบมาก64แล้วก็36ตัวที่เน้นๆผมขอเพิ่มอีกตัวนึงคือ2662อยากให้พี่ๆทุกคนกันไว้นะฮะผมอยากให้พี่กันไว้เพราะว่าเว็บตัวเนี้ยอั้นแม่นจริงๆอั้นแม่นจริงๆแล้วอั้นมาทีแม่งชอบออกตลอดเลยเว็บเนี่ยผมสังเกตทุกงวดนะฮะสำหรับเว็บเนี่ยผมก็แคปจอมานะฮะผมก็แคปจอมาแต่ผมไม่อยากเปิดเผย ชื่อเว็บผมขอแคปจอมาให้พี่ๆทุกคนแบบดูแบบนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นงวดเนี่ย6226พี่กันไว้เลยพี่กันไว้เลยผมว่าน่ากลัวมาก6226เลขอะไรเลขตัวนี้ที่ผมให้รัฐบาลไทยพี่ไปวันก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เลื่อนไกลเลยนะเลื่อนไกลนี่คือเลขตัวนี้นะฮะคือเลขตัวนี้ที่ผมวางรัฐบาลไทยให้พี่ๆทุกคนเมื่อวันก่อนนี้นะฮะเลขตัวนี้เลย26คือเลขวันเกิดของหม่อมก้อยนะฮะเลข26เนี่ยคือเลขวันเกิดของหม่อมก้อยผมบอกว่าเลขอายุหม่อมก้อยเขาก็หาเหมือนกันก็คือ3663หรือ3537นะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาว่าเขาพากันว่า35ย่างเข้า36นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะซื้อดักทั้ง35ทั้ง36แต่26นี่มาแรงกว่าอีกผมบอกเลย26นี่มาแรงกว่าอีกสวัสดีน้องแนนนี่ด้วยนะครับสวัสดีพี่โกวิทด้วยนะชอบบน904ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับพี่ชายนะฮะแชร์แล้วพี่จอยขอบคุณมากใครเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเข้ามาถูกหวยกับเราด้วยนะงวดเนี้ย เราตั้งใจทำการบ้านกันเต็มที่นะฮะตัวนี้เลยที่ว่ามาแรงผมบอกแล้วนะกระจายความเสี่ยงไปก่อนช่วงนี้แนวทางใครเข้าก็ลองไปดูก่อนหรือถ้าใครถนัดกับแนวทางที่ผมวางให้เป็นประจำอยู่แล้วจับทางถูกแล้วไม่อยากย้ายไปไหนก็ลองเลือกตามดูได้ไม่เป็นไรฮะเอาแล้วแต่ความถนัดของพี่ๆทุกคนนะไม่ต้องไปฝืนนะไม่ต้องไปฝืนดวงตัวเองไม่ต้องไปฝืนความถนัดของตัวเองนะฮะขอให้พี่ๆทุกคนหมั่นๆเฮงๆเด้องวดนี้นะเดี๋ยวขุนเขาอวยพรให้พี่โจอาจจะเข้าอีกก็ได้นะสำหรับของน้องสายน้ำนะเมื่อวานปังสุดน้องสายน้ำ3 3 3บนเลยครับแตก3ตัวรวยปังโอ้โหของจริงพี่โจเมื่อวานนี้แนวทางน้องสายน้ำนะฮะของจริงผมบอกเลยแต่ว่าฝากไว้ด้วยรัฐบาลไทยงวดเนี่ย ตอนเนี้ยรัฐบาลไทยไม่มีใครเท่าอาจารย์ยอดเพราะว่าเข้ามา2งวดติดแล้วพี่ๆทุกคนงวดเนี่ยผมน่ากลัวผมให้พี่ๆทุกคนระวังไว้เลยคือ26เพราะฉะนั้นรีบหาซื้อเก็บซะนะพี่ๆทุกคนรีบหาซื้อเก็บซะก่อนที่มันจะหาซื้อไม่ได้นะตอนเนี้ยเว็บที่น้องเล่นไม่มีเลขปิดลับเล่นได้เพราะฉะนั้นที่อื่นอั้นไม่ต้องกลัวที่นี่เล่นได้ สนใจก็จิ้มลิงก์ด้านหน้าไลฟ์สดเลยนะพี่ๆทุกคนลองดูนะฮะเดี๋ยวน้องดูแลพี่เองใครที่เข้ามากราบสวัสดีพี่หญิงน้อยด้วยเด้ออาติน้อยขอบคุณมากครับนะฮะสวัสดีพี่วันนีด้วยเพจอะไรคะน้องสายน้ำน้องปักหมุดให้หน้าไลฟ์สดเด้อนะฮะเดี๋ยวน้องปักหมุดให้หน้าไลฟ์สดรอเข้าไปติดตามกันได้นะฮะพี่โจได้ค่าแอลกอฮอล์เลยครับจัดไปพี่ชายสาธุขอให้ปังอย่างนี้ทุกงวดนะฮะพี่บอลชื่อเพจน้องสายน้ำพารวยครับขอบคุณมากเลยเด้อพี่บอลเป็นพี่ชายที่ใจดีมากนะฮะให้การสนับสนุนน้องทุกรูปแบบเลยขอบพระคุณมากๆเลยเด้อน่ารักที่สุดเลยพี่ชายขอบคุณมากครับนะสวัสดีพี่หนูเพียรด้วยน่ารักน่ารักจ้าขอบคุณครับสวัสดีพี่พันนิดาขอให้ปังๆค่ะวันนี้น้องขุนเขาน่ารักจังเลยขอบพระคุณมากๆครับพี่ๆทุกคนฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครรอตามแนวทางอยู่ก็ลองดูนะฮะ วันนี้น้องก็ต้องขออนุญาตลาพี่ๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับรัฐบาลไทยก็รอติดตามอัปเดตกันหน้าไลฟ์สดทุกวันแล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องจะมาพูดให้ฟังนะฮะแต่ตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วก็ลาวพัฒนาเวียดนามฮานอยก็แคปจอเสร็จแล้วก็รอตามกันได้เลย วันนี้น้องก็ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนขอให้เฮงและรวยทุกๆท่านเลยเด้อพี่ๆทุกท่านวันนี้สวัสดีครับผม